สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันนะคะ วายวายค่ะ ช่องสาวสวยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ อันนี้ก่อนจะนอนนะคะ ก็อยากจะมาพูด แล้วก็ข้างนอกตอนนี้นะคะ ฝนก็กำลังตกเนาะ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามานะคะ ก็ช่วงก่อนนอนนะคะ จะมาพูดถึงเรื่อง สิ่งลี้ลับนะคะ ก็คือที่เคยเจอมานะคะ ก็ครั้งแรกเนาะ ก็นานมาแล้วนะคะ ก็นานมาแล้วเนาะ ดิฉันทำงานอยู่ที่โรงงานค่ะ อยู่ในห้องแลบนะคะ อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ ก่อนจะไปเข้ากะเนาะ ก็จะเข้ากะ 6 โมงเช้านะคะ ดิฉันก็ต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30 เนาะ แล้วในหมู่บ้านน่ะค่ะ มันก็จะมีสระน้ำที่เขาใช้ทำประปาน่ะค่ะ มันก็จะมีสระตรงนั้นจะต้องผ่านนะคะ ดิฉันก็ขี่รถไปเนาะ ขี่รถไปจะไปทำงานนั่นแหละนะคะ แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เขาบอกว่าฝนดาวตกเนาะ จะบอกว่าช่วงฝนดาวตกนะคะ ดิฉันก็ขี่รถไปค่ะ แล้วพอไปถึงเนาะ ถึงสระน้ำตรงนั้นนะคะ ฝั่งทางขวามือก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ แต่ไม่มีคนอยู่เนาะ ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยเก่าๆ หลังเก่าๆนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสระน้ำค่ะ นั่นแหละค่ะ ดิฉันหันไปมอง หันไปทางบ้านเรือนไทย แล้วก็หันไปมองทางสระน้ำค่ะ แล้วดิฉันเห็นแสงไฟดวงใหญ่มากค่ะ มันล่องอยู่ลอยอยู่กลางสระน้ำเป็นแสงสีฟ้า ฉันก็ไม่รู้ว่าแสงอะไรนะคะ แล้วขนดิฉันเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้รู้นะคะว่าเป็นอะไร มันมีช่วงฝนดาวตก ดิฉันก็คิดว่า อ้าว ดาวตกหรือเปล่า แต่ทำไมมันมาตกอยู่ตรงนี้ ทีเนี้ยมันก็ลอย มันล่องลอยค่ะ ล่องลอยเหมือนกับว่า ยังไงอะ ล่องลอยพลิ้วอะค่ะ มันพลิ้วมากเลย แสงสีฟ้าค่ะ ดิฉันก็ อ้าว ไม่ใช่แล้วนะ ดิฉัน อุ๊ย ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ฉันบิดไปเลยค่ะ บิดมอไซค์ไปเลยค่ะ ขี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงตรงข้างวัดนะ มันก็จะเป็นกำแพงวัด แล้วดิฉันก็เห็นคน ดิฉันก็ โอ๊ย บอกกับตัวเองเนาะ มาเด้อขวัญเอ๊ย มาเด้อขวัญเอ๊ย กลัวน่ะค่ะ ดิฉันกลัวว่าแสงนั้นน่ะ แสงสีฟ้านั่นน่ะ ที่มันลอยอยู่อะ มันจะลอยตามดิฉัน ดิฉันกลัว ดิฉันก็เลยบิดหนี พอมาเจอคนเท่านั้น ดิฉัน โอ้โฮ โล่งมากค่ะ วันนั้นนะคะ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะ ก็เป็นกะกลางคืนนะคะ ประมาณ 4 ทุ่ม ดิฉันต้องไปเอาตัวอย่างเนาะ ต้องไปเอาตัวอย่าง ต้องออกไปข้างนอก แล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ แล้วพอปั่นจักรยานไปเนาะ อันนี้ก็นาน เรื่องนี้ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะมาเล่า ดิฉันก็ปั่นจักรยานไปค่ะ แต่ทีนี้มันมีคนทักมาหาดิฉัน พี่อีกคนหนึ่งเขาทักมาเขาบอกว่าเติมเงินให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกให้เติมเงินโทรศัพท์ให้หน่อย ฉันก็เลยเข้าแอปธนาคารแล้วก็เติมให้เขา เขาก็จะเอาเงินสดให้เนาะ พอดิฉันจอดแต่นั่งอยู่บนจักรยานนะคะ นั่งอยู่บนจักรยาน พอจอดเสร็จแล้วก็กดโทรศัพท์ พอกดโทรศัพท์เนี่ย มีคนมาผลักหลังจักรยานดิฉัน ดิฉันก็หันไปดู ไม่มีใครค่ะ แต่ใจเราอะ คือเราจะต้องเติมเงินให้เขาก่อนมันยังเติมไม่เสร็จ ก็เลยต้องเติมให้เขาเสร็จ พอเติมให้เขาเสร็จ ปั่นจักรยานออกมา อะไรเมื่อกี้เราก็คิดถึงเหตุการณ์เมื่อกี้นะ ว่า หือ เมื่อกี้นี่ อะไรนะ มีคน เหมือนมีอะไรมาผลักจักรยาน แต่ว่ามันหันไปแล้วมันไม่มีใคร ฉันก็เลยคิดว่า ต้องโดนแน่ๆค่ะ เพราะว่าหันไปมันไม่มีใครนี่คะ ก็ 4 ทุ่มเนาะ ดิฉันก็กลัวขนเนี่ยลุกมาก สู้มากค่ะ แล้วแบบว่าทำให้ดิฉันจิตตกอยู่ประมาณ 2-3 วันนะคะ เวลาที่เราจะออกไปเอาตัวอย่างอะค่ะ มันก็จะแบบรู้สึกกลัวๆเนาะ รู้สึกเสียวสันหลังนะคะ ก็เลยแบบ โอ้โฮ นั่นแหละค่ะ ที่เคยเจอแบบตรงๆนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเสียงหรือว่ากลิ่นหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาพูดให้ฟังอีกเนาะ ว่ามีเหตุการณ์อะไรอีกไหม แต่เหตุการณ์ที่แบบว่าเราแบบรู้สึกได้แบบหนักๆ มันจะเป็นอันนี้ค่ะ แต่เหตุการณ์อื่นก็ต้องรอติดตาม EP หน้าเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ก่อนนอนนะคะ ก็อยากจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับนะคะ คุณอาจจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ก็อันนี้เจอกับตัวดิฉันเองนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามช่องสาวสวยด้วยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ